สถานีวิทยุมก.เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเจียงใหม่ ขอเจิญรับฟัง PODCAST พมจ.เจียงใหม่ ใส่ใจป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย พบกับความรู้ ข่าวสาร ความบันเทิง เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ สูงวัยอย่างมีคุณค่า
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงพมจ.เชียงใหม่ใส่ใจป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยเจ้าตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่พร้อมเครือข่ายมก.สี่ภูมิภาคทั่วประเทศออนไลน์และ PODCAST ดิฉันนางสาวณศิดาจันตมาพยาบาลวิชาชีพชำนาญการจากกลุ่มพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพไว้สูงอายุศูนย์อนามัยที่หนึ่งเจียงใหม่ กรมอนามัยซึ่งเป็นเครือข่ายการทำงานด้านผู้สูงอายุกับพมจ.เจียงใหม่เจ้า วันนี้ก็มีสาระน่าฮู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุมาฝากกันเจ้าในเรื่องของการดูแลสมองป้องกันหลงลืมเจ้าวันนี้ก็จะมาอู้กันในประเด็นของความสำคัญของสมองอ่าภาวะสมองเสื่อมเกิดขึ้นได้จะใดเจ้าแล้วก็มีวิธีป้องกันดูแลอย่างใดพ่องนะเจ้าซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องของสมองเนี่ยเป็นเรื่องที่บ่ไกลตัวเลยเจ้าตีคนส่วนใหญ่อะ มักจะมองข้ามและหลายคนคิดว่าสมองเสื่อมหรือว่าขี้หลงขี้ลืมเนี่ยเป็นเรื่องของคนเฒ่าคนแก่แต่แต่แต่แล้วอ่ามันเป็นเรื่องของความเสื่อมของเซลล์สมองตัวเจ้าซึ่งมันก็อาจจะเกิดจากการที่ใจสมองบ่สมดุลเช่นบ่ค่อยได้ใจสมองคิดวิเคราะห์ต่างๆหรือแม้จะเกิดจากพฤติกรรมเสี่ยงด้านสุขภาพบางอย่างเช่นการกินเหล้าสูบบุหรี่หรือคนที่ประสบอุบัติเหตุทางด้านสมองอันนี้ก็ทำให้สมองเสื่อมได้ง่ายหรือแม้กระทั่งคนที่มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันที่จะนำไปสู่การเกิดหลอดเลือดสมองตีบซึ่งทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ลดลงเลือดออกซิเจนไปเลี้ยงสมองลดลงก็ทำให้เซลล์สมองเนี่ยเสื่อมก่อนวัยอันควรเจ้าซึ่งก็หันก็ว่าบัจจัยได้เป็นเฉพาะเรื่องของคนเฒ่าคนแก่คนหนุ่มคนสาวก็สามารถที่จะเป็นภาวะนี้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะเจ้าก็ต้องหันมาดูแลสมองเพราะสมองก็เป็นอวัยวะที่อ่าต้องได้ต้องการได้รับการดูแลเหมือนอวัยวะอื่นๆทั่วไปเลยเจ้า เพราะว่าสมองเฮาเนาะบ่มีอะไร ก็เลยต้องใส่ใจดูแล เอ้ย สมองอันนี้ขี้ลืม เฮาขอเปลี่ยนอันใหม่ก็บ่ได้เนาะเจ้า เพราะฉะนั้นวันนี้เจ้ามีข่าวดีมาบอกเนาะ สมองเฮานะเจ้าสามารถที่จะฝึกแล้วก็ดูแลสมองได้เจ้า ซึ่งก็มีวิธีการป้องกันภาวะสมองเสื่อมมาบอกป้ออุ้ยแม่อุ้ยกันเจ้า อันดับแรกก็คือการลดปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดในสมองเจ้า นั่นก็คือการ อ่า งดเหล้างดบุหรี่นะเจ้า หรือว่าลดหวานมันเค็มที่จะทำให้เกิดโรคประจำตัวเบาหวานความดันต่างๆนะเจ้า ลดพฤติกรรมเสี่ยงพวกนี้ได้ก็จะช่วยให้สมองเฮาชะลอความเสื่อมลงเจ้า แล้วก็ข้อที่สองก็คือในเรื่องของการฝึกใจสมองบ่อยๆเจ้า ฝึกใจสมองในทุกๆวันเนาะ อยากจะได้ได้พ้อง เช่น อ่านหนังสือเนาะ เล่นเกมฝึกสมอง หรือว่าการหัดทำสิ่งใหม่ๆที่เฮาบ่เคยยะ อ่า อาจจะเช่น ปกติแล้วกินข้าว แปรงฟันในข้างที่ถนัดเนาะเจ้า ก็เปลี่ยนเป็นข้างที่บ่ถนัด เพื่อให้สมองเฮาได้พัฒนาได้ใช้งานเนาะเจ้า หรือจะเป็นการที่อ่า ลองฝึกจำเบอร์โทรศัพท์ ฝึกจำเส้นทางต่างๆ ทำกิจกรรมที่ใจสมาธิ เช่นเล่นหมากรุกต่างๆเนาะเจ้า อ่า อันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ช่วยทำให้สมองเฮาได้ใช้งาน แล้วก็ฝึกใช้สมองบ่อยๆ แม้กระทั่งการที่เฮาใช้ชีวิตประจำวันเนาะ ไปกาดอีเนาะเจ้า ไปซื้อของที่กาด เฮาก็ฝึกคิดคำนวณว่าจ่ายไปเต้าอี้ต้องได้เงินทอนต่อใด ฝึกคิดเลข อันนี้ก็เป็นการฝึกสมองอย่างนึง แล้วก็เป็นการฝึกสมองที่ดีเลยเจ้า ถ้าเฮาฝึกใจบ่อยๆ มันก็จะทำให้เฮาสมองเฮาจะไวขึ้นเจ้า แล้วก็ข้อที่สามในเรื่องของการเข้าสังคมพบปะผู้คนบ่อยๆเนาะ อันเนี้ยการที่เฮาได้พูดคุยได้อู้กับคนหลาย ก็จะทำให้สมองเฮาได้คิด อ่า ได้ฟัง แล้วเฮาได้พูดได้โต้ตอบเนาะ อันนี้ก็จะทำให้สมองได้ อ่า ได้มีการ คิดวิเคราะห์เนาะ พูดโต้ตอบลดอาการลดโอกาสเกิดเป็นซึมเศร้านะเจ้า แล้วก็ยังช่วยเป็นการกระตุ้นสมองได้ตัวเนาะเจ้า ข้อที่สี่เรื่องของการออกกำลังกายเจ้า ออกกำลังกายสม่ำเสมอประจำเนาะ อย่างที่บอกว่าสมองเฮาก็เหมือนอวัยวะอื่นๆที่ต้องการได้รับการดูแล อ่า ออกกำลังกายบริหารเช่นกันเจ้า การออกกำลังกายเนี่ย ก็จะเป็น กิจกรรมที่เฮาชอบได้เลย บ่ว่าจะเป็นการเดิน การวิ่ง การโยคะ รำไม้พอง รำมวยจีน หรือบางคนชอบรำวงก็ยะได้เหมือนกันเจ้า ทุกอย่างเลยที่มีการทำให้อ่า เป็นการออกกำลังกายแล้วทำให้หัวใจเต้นเร็ว ทำให้เลือดสูบฉีดไปเลี้ยงสมองได้ดี สมองได้รับเลือดได้รับออกซิเจนไปเลี้ยงได้ดีก็ช่วยชะลอความเสื่อมของสมองได้เจ้า นอกจากการบริหารร่างกายกล้ามเนื้อแขนขาแล้ว ก็มีวิธีการบริหารสมองได้แหมตัวเจ้า เปิ้นก็จะมีตั้งในเว็บไซต์ใน YouTube อะไรอย่างต่างๆก็จะมีสอนอยู่เจ้า บางบางท่านก็อาจจะเคยลองแล้วเนาะในส่วนของอย่างเช่นอาการฝึกบริหารโยคะมือโป้งก้อยอ่าหรือจับหูจับจมูกอะไรอย่างเงี้ยเจ้าตีเป็นสลับไปสลับมาเนาะเป็นการฝึกใจสมองทั้งสองข้างให้มันสมดุลกันนะเจ้า อันนี้เขาก็ถ้าสนใจถ้าฝึกบริหารสมองก็สามารถติดต่อตั้งศูนย์อนามัยตีหนึ่งได้เจ้าเขาก็จะมีโปรแกรมสอนการฝึกบริหารสมองฮือตัวนะเจ้าถ้าเราบริหารสมองนะเจ้ามันก็จะเหมือนการที่เราไปบริหารจุดเชื่อมต่อของเซลล์ประสาททำให้สมองเราไวขึ้นมีความจำที่ดีขึ้นนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นคนวัยไหนก็ต้องได้รับการฝึกบริหารสมองนะเจ้า แล้วก็ข้อที่ห้านะเจ้าในเรื่องของการกินอาหารตีบช่วยบำรุงสมองอาหารที่ดีต่อสมองนะเจ้าจะเน้นเป็นผักผลไม้ปลาไข่นะเจ้าอย่างเช่นผักใบเขียวเนาะอันเนี้ยก็จะช่วยลดการอักเสบของสมองได้บ่ว่าจะเป็นผักคะน้า อ่าผักโขมบรอกโคลีต่างๆนะเจ้าแล้วก็ผลไม้ก็จะเป็นตระกูลเบอร์รี่อันนี้จะช่วยในเรื่องของ เอ่อชะลอความเสื่อมของสมองเนาะต้านอนุมูลอิสระเช่นสตรอเบอรี่อย่างนี้เนาะก็หาได้จากบ้านเฮาอยู่เนาะเจ้าและสิ่งสำคัญก็คือเป็นปลากับไข่สองตัวนี้จะช่วยเป็นตัวที่บำรุงสมองได้ดีและเป็นอาหารที่หาได้ง่ายๆเลยบ้านเฮาเจ้าผู้สูงอายุควรได้กินโปรตีนให้ครบมีทั้งปลาและไข่ ทั้งสองเนี่ยจะเป็นตัวที่มีโอเมก้าสามมีเลซิตินมี ดี เอช เอ ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยบำรุงสมองเฮาราคาบ่แพงตัวนะเจ้า พยายามให้ได้กินทุกวันอันนี้ก็จะช่วยบำรุงสมองเฮาได้ดีเลยเจ้าเซลล์สมองเฮาก็จะได้รับการบำรุงเนาะแล้วก็การดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อยวันละหกถึงแปดแก้วนะเจ้าเพราะน้ำเนี่ยจะเป็นตัวกลางดีๆที่จะพาออกซิเจนพาเลือดต่างๆไปเลี้ยงสมองเฮาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะเจ้า เนาะแล้วก็ข้อที่เจ็ดก็คือการที่ หลับพักผ่อนให้เพียงพอถ้าสมองเฮาอ่ะได้พักร่างกายเฮาก็จะเกิดการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเจ้าแล้วก็ถ้าเฮานอนบ่พอเนี่ยลองสังเกตดูว่าสมองมันจะล้าทำงานก็จะช้าลงคิดอะไรอย่างก็บ่ค่อยออกเนาะเจ้าความจำก็จะแย่ลงตามมาตัวเนาะ ทำให้เกิดต่อทำให้เสี่ยงต่อการเกิดสมองเสื่อมได้เจ้า เจ้าทั้งหมดนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่เราสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันเราเลยเนาะบ่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆเนาะหลีกเลี่ยงหวานมันเค็มลดเหล้าลดบุหรี่เนาะ การฝึกใจสมองบ่อยๆเนาะการเข้าสังคมพบปะผู้คนพูดคุยอู้จ๋ากันเนาะออกกำลังกายทั้งร่างกายแล้วก็ในเรื่องของสมองตัวเนาะเจ้ากินอาหารที่ดีมีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเต้าอี้นะเจ้าก็จะช่วยทำให้สมองเฮาได้รับการดูแลบำรุงไปง่ายๆเลยนะเจ้าเจ็ดขั้นตอนง่ายๆเนาะ ซึ่งสมองดีเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้นะเจ้ามาดูแลสมองให้ดีจะได้มีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกวันนะเจ้า ดูแลสมองวันนี้เพื่อรอยยิ้มและความทรงจำดีๆในวันหน้านะเจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มารับชมรับชมรับฟังนะเจ้าปิ๊กมาพบกันแหมกำในรายการมกพบประชาชนช่วงมพมจเจียงใหม่ใส่ใจป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยเตื้อหน้านะเจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า